มาครับก็วันนี้เราจะทำเทปต่อจากครั้งที่แล้วที่เราทำเส้นสดใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะทำเป็นซอส ทำทั้งหมดสามซอสเลยให้ดูนะครับโดยที่ทั้งสามซอสเนี่ยใช้น้ำมันมะกอกต่างชนิดกันเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าน้ำมันมะกอกแต่ละอันเนี่ยใช้ยังไงนะครับนี่คือเรายังไม่ยังไม่ได้เปิดรายการนะ ไม่รู้ช่างอันนี้สามซอสเราทำอะไรบ้างเราก็ทำเป็นเขาเรียกสูตรต้นตำรับของอิตาลีเลย carbonara bolognese แล้วก็มี pesto นะครับซึ่งเราเห็นอยู่ว่าวันนี้เรามีสปอนเซอร์เป็น น้ำมันมะกอกสูตรทุกสูตรที่เป็นซอสของอิตาลีอ่ะเขาจะใช้น้ำมันมะกอกอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันมะกอกมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะทานแล้วดีสุขภาพแล้วก็มีถ้าภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าพันธะคู่เยอะไขมันมันเป็นไขมันไม่อิ่มตัวทำให้กินแล้วมันดีต่อสุขภาพอธิบายแต่ละตัวเวลาคนไปซื้อน้ำมันมะกอกเนี่ยเราก็จะเห็นป้ายใช่ไหม extra virgin virgin light extra light อะไรต่างๆหรือเป็น pure อะไรเงี้ยก็จะงงว่าสรุปเราต้องซื้ออะไรในการประกอบอาหารเราบอกก่อนว่าวิธีการทำน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะเอามะกอกเด็ดมาจากต้นใช่ป่ะเอามาตั้งทิ้งไว้แล้วก็บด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 แล้วก็จะได้น้ำมะกอกมาเขาก็เอามาแยกน้ำกับน้ำมันออกมาก็คือเอามาทำเป็นน้ำมันมะกอกซึ่งไอ้มะกอกที่เอามาตอนแรกสุดนะโดยที่ไม่ผ่านอะไรเลยอันเนี้ยเรียกว่า extra virgin น้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์ที่สุดไงซึ่ง extra virgin เนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่เป็นเด่นของน้ำมันมะกอกเลยคือมีกลิ่นอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีรสชาติคือมันจะมีความเผ็ดเผ็ดคล้ายๆพริกไทยแล้วก็มีความเปรี้ยวอยู่ข้างในน้ำมันถ้าเกิดเราต้องการรสชาติที่เป็นน้ำมันมะกอกแท้ๆเนี่ยให้ใช้ extra virgin เลยหรืออะไรที่ไม่ผ่านความร้อนเลยเพราะมันน้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์มากๆเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเยอะๆเงี้ยเวลาโดนความร้อนเยอะๆมันจะเกิดสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยแนะนำว่าอันเนี้ยห้ามผ่านความร้อนเลยคราวนี้ไอ้ส่วนกากของ extra virgin เนี่ยเขาก็จะมาคั้นต่อเพราะว่ามันก็ยังพอมีน้ำอยู่ใช่ไหมมันก็จะได้เป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์แต่ไม่ถึงกับขนาด extra ก็จะเรียกว่าเป็น virgin olive oil ธรรมดาซึ่งอันเนี้ยมันผ่านความร้อนได้นิดหน่อยแต่จริงๆเขาก็แนะนำว่าไม่ควรผ่านความร้อนเลยเหมือนกันคราวนี้อยากใช้น้ำมันมะกอกอะแต่ไม่อยากให้รสชาติมะกอกมันไปรบกวนกับรสชาติอาหารเขาก็มีการปรับปรุงน้ำมันต่างๆอะไรเงี้ยทำให้เกิดเป็นน้ำมันที่เรียกว่า pure หรือเขาจะใช้คำว่า light ก็ได้ก็คือสีที่อ่อนกว่าแล้วก็ไม่มีรสชาติของมะกอกโดนความร้อนได้สูงกว่า extra virgin เวลาเราจะปรุงอาหารอะไรที่มันใช้ความร้อนเยอะๆนะเราก็จะใช้แนะนำว่าให้เป็น extra light แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ทอดเพราะมันจะใช้ความร้อนเยอะเกินไป อ่ะมาถึงวิธีการทำซอสแล้ว ความรู้แน่นเปิดมาก็เปิดมาก็มีความรู้แน่นแล้วทำ pesto ก่อนแล้วกันวันนี้เรามีเป็นใบโหระพาตามสูตรก็ใช้เป็น Italian basil เนาะแต่ว่าอยู่ประเทศไทยหายากแล้วก็ราคาแพงแล้วก็ใช้เป็นใบโหระพา กลิ่นของไทยแรงกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลดปริมาณลงแล้วก็มีลูกสนแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้ถั่วอะไรก็ได้เลยไม่ซีเรียสแล้วก็มีพาร์เมซานชีสอันนี้ใครลดน้ำหนักก็ไม่ต้องใช้พาร์เมซานชีสนะครับ เป็น body ไงเป็น body ไม่งั้นมันจะเป็นน้ำมันโหระพาธรรมดาน้ำมันเขียวๆมีแค่นี้เองง่ายมากแล้วก็ใช้ extra virgin ใส่ใบโหระพาลงไปห้าสิบกรัมลูกสนหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่พาร์เมซานชีสลงไปแล้วแต่คนชอบแล้วอันเนี้ยรสชาติเค็ม
ในเมื่อใส่ชีสมันก็ต้องไม่มีรสเค็ม
มันก็ให้รสชาติที่ต่างกันเราก็ใช้เกลือแทนได้อ่ะปั่นเลยดีกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันได้ไม่ได้
ดูจากเนื้อสัมผัสเอาเอาให้ละเอียดที่สุด เสร็จแล้วจริงๆอ่ะตามสูตรต้นตำรับมันจะใช้ครกกระสากแบบอิตาลีตำให้ละเอียดแต่ว่าอันนี้เราทำให้ดูว่าถ้าทำเร็วๆเราก็ใช้เครื่องปั่นได้เนาะเสร็จแล้วซอสแรก
เฮ้ยไวไป
เฮ้ยเสร็จแล้วจริงๆนี่นะแค่นี้เองก็ได้ pesto แล้ว
ง่ายกว่าทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอีกนะครับพี่
จริงๆรสชาติดีกว่าตั้งเยอะคราวนี้ถ้าเกิดคนใส่ชีสน้อยอ่ะมันก็จะขัดรสชาติเค็มใช่ป่ะเราก็เติมเกลือทีหลังได้
ชาตินี้ต้องอะไรเป็นหลัก
โหระพาขึ้นมาก่อนแล้วก็มีความเค็มแล้วก็มันจะได้ความเปรี้ยวเล็กน้อยคือเปรี้ยวที่แบบไม่ได้เปรี้ยวโดดเหมือนใส่มะนาวนะมันจะเป็นเปรี้ยวแบบซ่อนๆจากน้ำมันมะกอกคราวนี้จะให้ดูว่า pesto เนี่ยจริงๆเอาไปทำอะไรก็ได้เป็นซอสจิ้มเนื้อก็ได้ราดน้ำสลัดก็ได้หรือว่าเนี่ยวันนี้เราจะคลุกกับเส้นสปาเกตตี้ให้ดูเนี่ยเสร็จแล้วเห็นปะแป๊บเดียวเอง เราก็ได้เป็น pesto แล้ว นี่เสร็จแล้วหนึ่งเมนู ต่อไปซอส carbonara ซึ่ง carbonara ของแท้เนี่ยไม่ใช้ครีมเลยนะครับใช้แค่ไข่พริกไทยดำส่วนของหมูที่มันติดมันเยอะๆนะครับปกติแล้วเขาจะใช้ส่วน guanciale guanciale คือส่วนคอที่มันติดกับแก้มเราเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบมันเยอะๆเราก็ขยับลงมาเป็นเบคอนก็ได้ซึ่งมันมีปริมาณไขมันน้อยกว่า guanciale แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานเลยก็ใช้เป็นหมูลมควันธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็ได้เสร็จปุ๊บตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็หั่นไป เสร็จปุ๊บตั้งไฟเป็นไฟกลางธรรมดาเนาะแล้วก็น้ำมันมะกอกที่เราใช้นี่แหละ Virgin Olive Oil ธรรมดาใส่ไปนิดเดียวเอาแค่แบบว่าเคลือบกระทะเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันจากตัวหมูเพิ่มเนาะ ก็ใส่หมูลงไป เสร็จปุ๊บเราทำซอสเราก็ใช้เป็นไข่เนาะ ใช้ไข่ทั้งฟองสองฟองแล้วก็ใช้ไข่แดงสี่ฟองเพราะว่าความมันที่ได้จาก carbonara มันเกิดจากไข่แดงหมดเลยเป็นไขมันจากไข่แดงเสร็จปุ๊บก็ตีครับ ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยดำเยอะๆแล้วก็เหมือนเดิมพาร์เมซานชีสอันนี้เอารสชาติแล้วก็เอาความที่ทำให้ไข่มันเข้าไปเคลือบเส้นมากขึ้นเพราะว่าเวลาชีสมันละลายอ่ะมันก็จะเหนียวใช่ไหมมันก็จะทำให้ตัวซอสมันเคลือบตัวเส้นสปาเกตตี้มากขึ้น
เราต้องมีป้ายไหมมันเรานั่งอยู่ข้างๆอะ
ไหน
แต่พอแล้วที่เดินไปนั่งเองวะ
ทำกินเหมือนอยู่บ้าน
เอ
อยู่
อ
บ้านอยากจะขึ้นมาป้าย
อ่าเนี่ยซอสเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวเส้น
ถ้าเส้นนี้พี่ตั้มชอบกินเส้นอะไรมากที่สุดครับ
เส้นใหญ่
ต้องไปดู อี พี นะพี่
อี พี หนึ่ง กดตรงนี้ อ่ะเสร็จปุ๊บเราอุ่นเส้นให้พอร้อนแล้วก็ใส่ลงไปในซอสถ้าเกิดเราเทซอสลงไปบึ้มลงไปในกระทะทีเดียวเนี่ยไข่มันจะสุกกลายเป็นไข่คนเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่อะไรอย่างงี้ลงไปก่อน คลุกก่อน
ขออนุญาต impose ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนหรือเปล่า
เฮ้ยได้ได้
ยาก
ได้ครับ
อ่ะเสร็จปุ๊บเห็นป่าวว่าใช้ความร้อนจากเส้นตรงเนี้ยที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็พอทำให้ชีสมันละลายแล้วซอสมันจะเหนียวเห็นป่ะมันจะเคลือบเส้นหมดเลยเสร็จปุ๊บเราก็จะทำให้ตัวไข่อ่ะมันสุกมากขึ้นนิดนึงโดยใช้กระทะใบเดิมที่เราตั้งความร้อนไว้เนี่ยแหละไม่ต้องเปิดไฟเพิ่มเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไข่มันโดนความร้อนมันก็จะสุกถูกปะ
ควันนี่คือควันจากกระทะเหรอพี่
ควันจากกระทะสิมันไม่มาจากเชียงใหม่หรอกควันเนี้ย
เอ้ย
<laughs> กลัวความแอร์ในช่วงที่อยู่เชียงใหม่
โอ้มันไม่หายไปง่ายๆหรอก
เดี๋ยวจะสงกรานต์แล้วไง
หรอ
เดี๋ยวน้ำมันจะ
ใช้น้ำจากคูเมืองศาสตร์
ใช่
ทางบ้านนะ
ว่าครับ
เขาไปทำเส้นใหญ่พี่อ่ะเพื่อนมาห้องบ่อยมากเลย
อืม จริงเหรอ
ใช่พี่มาไม่ขาดสายเลย
กิน กินแต่พาสต้าปะ
มากินพาสต้าเส้นใหญ่
อย่างเดียว
อย่างเดียวพี่
คือตากล้องจะโฆษณาว่าเส้นใหญ่ อ่ะเสร็จแล้วครับอีกเมนูหนึ่งง่ายมากเสร็จแล้วอีกอันนึงเราทำเป็น bolognese นะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นซอสมะเขือเทศนั่นแหละแต่ว่ามีความหวานจากผักลงมาเยอะขึ้นอันนี้เราใช้ผักมีพัวเหมือนเดิมก็คือมีแครอทหอมใหญ่แล้วก็ celery เราอาจจะถามว่ามีพัวคืออะไรมันก็คือสามเกลอของฝรั่งเศสคราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเวลาหั่นเนาะเพราะว่าเราเอาเครื่องขูดมาคือปกติอ่ะมันจะต้องหั่นให้เล็กๆแล้วก็ตุ๋นนานๆใช่ป่ะแต่อันนี้เราไม่มีเวลาเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ขูดเป็นเล็กๆเอามันก็จะนิ่มพอดี เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งกระทะประมาณไฟกลางนะครับแล้วก็ใช้เป็น extra light เนาะมันจะได้ทนความร้อนได้สูงหน่อยปุ๊บลืมเปิด แล้วก็ใส่ผักลงไปก่อนเลยนะครับ หอมปะ หอมมากเราก็ผัดให้มันใสขึ้นมานิดนึงก่อนตัวดูตัวหอมใหญ่ให้มันใสอะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วนี่ใช้เป็นเนื้อวัวเนาะ ใส่บา
ข้าวแล้วพี่แบบห้องข้าง
ทำไมอ่ะ
เสียงนักรบ
ไม่มีเพราะส่วนใหญ่เปิดเปิดประตูทำ
ไม่มีนี่คือไม่ไม่มีปัญหาพี่
ไม่มีเพื่อนบ้าน ล้อเล่นอ่าผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็จะใส่เป็นตัวมะเขือเทศเข้มข้นนะครับใส่มะเขือเทศเข้มข้นลงไป มะเขือเทศเข้มข้นเนี่ยมันจะมีรสชาติฝาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องผัดให้จุดหนึ่งเนี่ยมะเขือเทศเข้มข้นมันหายฝาดแล้วก็ได้ความหวานธรรมชาติของมะเขือเทศออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็นตรงที่มันติดกระทะนิดหน่อยเราก็จะเอาตัวที่มันติดกระทะขึ้นมาในซอสแล้วก็ใส่ไวน์แดงลงไป อ่าไม่ฟู แล้วเนี่ยเห็นไหมพอมันเป็นแอลกอฮอล์ปุ๊บมันก็จะขูด พวกนี้ขึ้นมารวมเป็นซอสได้พวกนี้มันเป็นรสชาติหมดเลยนะครับ
อย่างนี้ไวน์เราใส่
ไม่เมาเพราะว่าพอโดนความร้อนเนี่ยตัวแอลกอฮอล์มันจะระเหยขึ้นไปหมดมันก็จะเหลือแต่รสชาติเป็นไวน์อ่ะเป็นองุ่นแดงที่หลงเหลือในซอสอย่างเดียว ถ้าไม่มีไวน์ใช้อย่างอื่นได้ไหมไม่ต้องใส่ คือรสชาติมันก็จะต่างออกไปเยอะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นรสชาติขององุ่นแดงไงที่ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ตัว herb ลงไปนิดนึงให้มันมีกลิ่นนะครับก็ใส่เป็นไทม์เหมือนโรสแมรี่ลงไปให้มันโดนความร้อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบออกเพราะว่าใส่นานไปมันจะกลิ่นมันจะแรงเกินไปเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็ คลุกซอสทุกอย่างให้เข้ากันคราวนี้เหมือนเดิมก็คือถ้าจะให้ซอสมันเคลือบเส้นมากขึ้นเราก็จะเพิ่มความเหนียวถูกปะเพิ่มความเหนียวเนี่ยอาจจะใช้จากน้ำที่ต้มเส้นเนื่องจากมันมีแป้งอยู่แล้วมันก็จะทำให้ซอสเหนียวขึ้นหรือเราจะใช้เป็นชีสโรยลงไปก็ได้เพื่อให้ ตัว ซอสเนี่ยมันเหนียวมากขึ้นแล้วก็เคลือบเส้นมากขึ้นนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จัดจานแล้ว อ่ะเสร็จแล้วครับซอสพาสต้าแบบดั้งเดิมทั้งสามแบบนะครับโดยที่ใช้น้ำมันมะกอกสามชนิดนะครับใครที่เอาใหม่จะพูดว่าอะไรวะลืม บอกว่าเนี่ยเห็นป่ะว่าง่ายมากๆเลยแล้วทำทั้งสามจานเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบนาทีอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าใครมาเที่ยวบ้านแล้วอยากทำปาร์ตี้แบบเร็วๆอ่ะก็ทำเป็นพาสต้าสามแบบไปเลยก็ได้ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าใช้เป็นน้ำมันมะกอกเนาะมันก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแล้วก็เป็นไขมันไม่อิ่มตัวทำให้ไขมันดีในเส้นเลือดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเกิดใครมีไอเดียอยากให้ทำพาสต้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เขียนลงมาข้างล่างเลยหรืออยากได้เมนูอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกได้นะครับคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ เคี้ยวยังไม่หมดนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะฮะก็วันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันไปละบาย อ่ะปั่นเลยดีกว่า ไปไม่ติดอ่ะ ไม่หลุดเนี่ยมาดูดิ อ๋อเปิดละเปิดละ